นะอาสวัสดีครับคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับคุณพี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อละไมโหมทองค่ะ
ระไม
ค่ะ
ระไมอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุหกสิบปีค่ะ
อายุหกสิบปีแล้ว
ย่างหกสิบเอ็ด
ย่างหกสิบเอ็ดนะครับเป็นอะไรฮะมาพบหลวงพ่อวันนี้
ค่ะ เอ่อเป็นมะเร็ง เริ่มแรกนะคะ
ฮะ
เริ่มแรกจริงๆเลยก็คือเป็นไทรอยด์ตั้งแต่
ไทรอยด์
ตั้งแต่อายุยี่สิบห้า
อ๋ออายุยี่สิบห้าแล้วเป็นไทรอยด์มาก่อน
จ้ะยี่สิบห้ายี่สิบหก ใช่เป็นเป็นไทรอยด์มาก่อนเสร็จแล้วก็พอต่อมาก็เป็น รูมาตอยด์
อ๋อ
<coughs> เสียงไม่ค่อยดีเป็นรูมาตอยด์ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
รูมาตอยด์ก็จะปวดตามข้อ
โอ้ตั้งแต่ปีไหนฮะ
เอ่อประมาณเจ็ดแปดปีแล้วค่ะ
เจ็ดแปดปีแล้วนะครับจากรูมาตอยด์แล้วก็มาเป็นมะเร็งมะเร็งที่ไหน
ค่ะ เป็นมะเร็งที่ลำไส้ก่อนค่ะ
ลำไส้ก่อน
ค่ะเป็นมะเร็งที่ลำไส้ก่อน
อ๋อ และรักษายังไง
ก็คือผ่าตัด
ผ่าตัดแล้ว
ผ่าตัดลำไส้เมื่อปีวันที่เจ็ดมกราคมหกสี่ค่ะ
แล้วปัจจุบันอาการเป็นไง
เอ่อมันก็จะลามมาที่ปอด
อ๋อยังไม่หยุดเนาะ
ยังไม่หยุดค่ะ
มัน มันยังลุกลามมาที่ปอดอีก
ค่ะมันลามมาที่ปอด
ครับ ครับ
พอลามมาที่ปอดก็ไปผ่าปอด
เหรอ
ค่ะ
อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะผ่า
ครั้งที่สอง
ครับทราบข่าวยังไงว่า
ลำไส้นี้ผ่าสองรอบนะ
อ๋อลำไส้ที่สองแล้ว
ค่ะเพราะว่า
ปอดนี่หนึ่ง
เพราะว่าลำไส้เนี่ยผ่าแล้วมันก็
อ๋อ
ถ่ายไม่ค่อยดี
ครับ
มันจะแบบ เขาเรียกอะไรท้องผูกบ่อย
อ๋อบ่อยท้องผูกบ่อย
ก็เลยไปผ่าอีกรอบเพื่อไม่ให้มันผูก
ครับ อ๋อ
ค่ะ
แล้วปัจจุบันอาการเป็นไง
ปัจจุบันก็คือ คุณหมอจะให้คีโมให้ไปแล้วหนึ่งเข็มให้ให้ไปแล้วหนึ่งครั้ง
ให้หนึ่ง หนึ่งครั้ง
ค่ะ ให้
ฉายแสงใช่ไหมอะไรไหม
ไม่ไม่ได้ฉายค่ะก็คือตัด
ครับ
ตัดออกแล้วมันมันเป็นจุดนิดเดียวเขาก็เลยตัดออก
อืมจึงได้เดินทางมาที่นี่
ค่ะ
ทราบข่าวจากไหน
ทราบข่าวจาก YouTube ค่ะ
YouTube นะอ๋อที่นี้ดูดูจาก YouTube ครับ
ค่ะดู TikTok ด้วยดู YouTube ด้วย
ดู TikTok ด้วยนะครับมาจากอำเภอ
ค่ะ สำงามค่ะ
สามงามจังหวัด
พิจิตรค่ะ
พิจิตรชื่อ
ละไม
พี่ระไม
โฮมค่ะ
นะครับได้เดินทางมา ก็หลังจากที่อาการนี้มันลุกลามมา เจ็ดแปด ปีเนาะ
ใช่
ตั้งแต่ไทรอยด์แล้วก็ลำไส้ตัดถูกกระเพาะ
ค่ะ
เข้าสู่ ตรงตรงตรงปอดนะครับปัจจุบันมีความเชื่อความศรัทธาเรื่องสมุนไพรใบยา
ที่ปอด คือเชื่อมานานแล้วค่ะแต่ว่า
เชื่อมานานแล้ว
แต่คือคือกลัว
กลัวอ๋อกลัวว่าอาจจะไม่มาตรฐานอาจจะไม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ กลัวว่าจะหายไม่จริงอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อกว่าจะหายไม่จริงวันนี้ได้มาประสบตัวเองได้สนทนากับหลวงพ่อแล้วมีกำลังใจขึ้นไหม
มีกำลังใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับฮะเพราะว่าเมื่อมาแล้วก็อยากจะให้เชื่อมั่นและความศรัทธานะครับหลวงพ่อเดิมนะวัด
ค่ะ
บ้าน หนองโพ
ค่ะ
อำเภอตาคีนครสวรรค์เป็นดั้งเดิมเขามีตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้ารับหยุกยาสมุนไพรใบยาแล้วนะครับก็อย่าลืมไปกราบหลวงปู่ชีวก
ค่ะ ค่ะ
นะครับกุมารพัฒน์นะครับสำหรับที่ ละไม นะครับเบอร์โทรศัพท์มีไหม
ค่ะ ศูนย์เก้าสี่ค่ะ
ศูนย์เก้าสี่
หกสามเก้า
หกสามเก้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
แปดสอง
แปด
แปดสอง
แปดสองนะครับก็ถือว่าวันนี้พี่ละไมได้มาพูดคุยเป็นวิทยาทานนะบอกกล่าวกับทุกคนนะฮะว่าเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนั้นมันทรมาน
ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้
ยิ่งยิ่งให้คีโมนี่จะแพ้แบบ
แพ้เลยไปทั้งทุกอย่าง
แพ้มากมายเลยค่ะ ค่ะ
นะฮะวันนี้อยากจะฝากทุกท่านว่านี่คือทางเลือกทางรอดที่ปลอดภัยนะครับเรื่องของสมุนไพรใบยาไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะฝากไว้ด้วยนะครับว่าอยากให้ทุกท่านที่มารับยาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วต้องมีความเชื่อมีความศรัทธา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กราบไปขอพรหลวงปู่ชีวกนะ
ค่ะ
วันนี้ขอให้กำลังใจนะฮะเป็นกรณีศึกษากรณีตัวอย่างของคุณละไม
ค่ะดู
นะที่เดินทางมาจาก
ดูหลวงพ่อหลายคลิปเลย
ดูหลวงพ่อหลายคลิปแล้วนะฮะเห็นผมด้วยหรือเปล่าฮะ
เห็นเห็นด้วย
<laughs> อ่าวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจพี่ละไมขอให้หายไวๆนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับสาธุครับ